ใช้ iPhone อยู่แต่ทำไมใช้ 5G ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องนี้ฮะ หลายคนครับกำลังถือ iPhone อยู่นะครับผมแต่ก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยเครื่องที่ตัวเองถือเนี่ยใช้สัญญาณ 5G ไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โห 5G เนี่ยมันมีทั้งความเร็วนะครับทั้งความแรงทั้งความหน่วงนี่มันไม่แทบจะไม่มีเลยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่านะครับผมหลายคนที่ถามเข้ามานะครับก็สงสัยครับว่าทำไม iPhone ที่ถืออยู่ถึงใช้ 5G ไม่ได้ต้องไปเปิดอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันติดขัดตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ตี๋โอจะมาเล่าให้ฟังถึงสาเหตุภาพรวมนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับถามคำถามนี้เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับใครที่เฮ้ยอยากใช้ 5G แต่ก็งงๆอยู่นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะขอเริ่มอย่างแรกเลยครับอยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่า iPhone นะครับที่รองรับ 5G นะครับในปัจจุบันเนี่ยยังมีแค่รุ่นเดียวนะครับผมนั่นคือรุ่นของ iPhone 12 Series นะครับ iPhone 12 Series ประกอบไปด้วยอะไรบ้างฮะ iPhone 12 Series เนี่ยมีตั้งแต่ iPhone 12 mini นะครับผม iPhone 12 นะฮะ iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับผมซึ่งหมายความว่ารุ่นอื่นๆนะครับตั้งแต่ iPhone 12 ลงไปเนี่ย iPhone 11 iPhone 10s นะครับ iPhone 10R iPhone SE นะครับ iPhone 6 iPhone 7 iPhone 8 เนี่ยไม่สามารถรองรับตัวซิม 5G ได้นะครับผมสามารถใส่ได้แต่ไม่สามารถใช้สัญญาณของ 5G ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวซิมมันเป็นที่ตัวของชิปรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมีในเฉพาะรุ่น iPhone 12 เท่านั้นนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ตัดไปได้เรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่ยังถือ iPhone 12 Series แล้วยังไม่สามารถใช้ 5G ได้ตรงนี้มันติดปัญหาเรื่องไหนบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมการที่เราจะสามารถใช้สัญญาณ 5G กับตัว iPhone ของเราได้นะครับผมจะต้องใช้ซิมที่รองรับ 5G แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นเคสของพี่ที่รู้จักเลยคือเขาพยายามทำหลายอย่างแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับผมปรากฏว่ามามีปัญหาในเรื่องของซิมบางคนเนี่ยที่ใช้มานานแล้วนะครับใช้เป็น10ปีอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้รองรับในเรื่องของสัญญาณ 5G ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมอาจจะต้องทำการอัปเดตตัวซิมก่อนซึ่งการอัปเดตตัวนี้นะครับผมเราจะต้องไปที่ศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น True dtac AIS นะครับผมก็เข้าไปที่ศูนย์บริการและก็ทำการบอกว่าอยากได้ซิมที่รองรับ 5G นะครับผมอ่ะโอเคถ้าเราได้ซิมที่รองรับ 5G มาแล้วนะครับผมเมื่อเราเอามาใส่ที่เครื่องนะฮะตรงนี้ตี๋โออยากให้ทุกคนนะครับผมอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ล่าสุดก่อนนะครับผมเพราะว่าซอฟต์แวร์ iOS 14 ก่อนหน้านี้นะครับผมจะไม่สามารถใส่ซิม 2 ซิมแล้วรองรับ 5G ได้ต้องอัปเดตให้เป็น iOS ล่าสุดก่อนเพื่อที่จะสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ ใส่กี่ซิมก็สามารถใช้ 5G ได้ หลังจากนั้นนะครับผมในแต่ละค่ายครับเขามีรหัสการเปิดสัญญาณ 5G ด้วยนะฮะ อันนี้สุดท้ายแล้วแต่กับตัวแพ็กเกจที่เราสมัครอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่าตอนแรกจะต้องเปิดการรองรับ 5G ในซิมตัวนั้นนะครับผม เดี๋ยวตี๋โอจะแจ้งไว้นะครับผมตัวซิม 5G นะครับของ True Move นะครับให้กดคำว่าดอกจัน 555 ดอกจัน 2 sharp แล้วก็กดโทรออก ในฝั่งของ AIS นะครับผมให้กดดอกจัน 955 แล้วก็กดโทรออกนะฮะ ในส่วนของ dtac นะครับผมให้กดดอกจัน 555 sharp แล้วก็กดโทรออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดสัญญาณ 5G ของแต่ละค่ายนะครับผมที่เอามาฝากกัน หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ทำการเปิดสัญญาณ 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง setting ที่เครื่องนะครับให้ทำการเปิดการรองรับ 5G ซึ่งวิธีการเปิดสัญญาณรองรับ 5G นะครับให้ไปที่ตั้งค่านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ cellular นะฮะโอเคครับหลังจากนั้นก็ให้ไปที่ซิมของเราเลยครับแตะไปที่เบอร์ของเรานะครับป๊าบเข้าไปนะครับผมจะเจอนะครับคำว่าเสียงและข้อมูลตรงนี้นะฮะให้เราแตะไปที่เสียงและข้อมูลนะครับปึ๊บเมื่อเราแตะตรงนี้แล้วเนี่ยบางทีนะครับผมถ้าเราติ๊กเป็นแค่ 4G อย่างเดียวเนี่ยสัญญาณมันจะขึ้น 4G อย่างเดียวมันจะไม่ปรับเป็น 5G ให้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกเป็น 5G นะฮะฟีเจอร์นี้เนี่ยมันจะปรับให้เราอัตโนมัติไปเจอช่วงสัญญาณแบบเป็น 5G มันก็จะดูดสัญญาณ 5G มาที่เครื่องนี้นะครับผมส่วนสัญญาณที่ไหนเป็น 5G มันอ่อนมากมันก็จะกลับไป 4G ให้เรานะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น 5G ตลอดนะครับผมมันจะพยายามทำให้มันเป็น 5G ตลอดเวลานะครับอันนี้วงเล็บไว้นิดนึงถ้าเราเปิด 5G ตลอดปกติแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกินแบตเตอรี่กว่า 4G เล็กน้อยนะฮะเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีสัญญาณ 5G โผล่ขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับลองดูทางขวาบนนะฮะนี่มันก็จะเป็น 5G นะครับผมว่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลอง test speed test กันหน่อยนะฮะว่า 5G เนี่ยความแรงของเราเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะฮะ ก็อันนี้แล้วแต่ที่นะครับผมบางที่สัญญาณค่อนข้างแรงถ้าไปตามห้างนะครับ 5G ก็จะแรงมากๆนะครับอันนี้ตี๋โออาจจะอยู่รอบนอกนิดนึง <laughs> บ้านอยู่ไกลนะครับผมสัญญาณ 5G อาจจะแบบไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะฮะอันนี้ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับผมถ้าโซนนั้นมันมี 5G ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแรงทุกที่นะครับบางทีมันอาจจะเป็น 5G แบบไกลๆหรือว่าบางที่เนี่ยเราบ้านไกลมากๆก็อาจจะเปิด 5G มาแล้วเนี่ยทำหมดครบทุกอย่างแล้วมันยังไม่เจอ 5G อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจจะยังไม่รองรับเพราะว่าสัญญาณ 5G อาจจะยังไม่ถึงนะครับผมโอเควันนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าใช้ iPhone แต่ว่าจะใช้ 5G ทำไมมันใช้ไม่ได้มันต้องเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะใครคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับเพราะคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่ยังสงสัยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมีข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังเกือบทุกวันเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์เพจนี้ไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมอาตี๋รีวิวแล้วก็ตี๋โอนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ